ครับวันนี้เข้าสู่มิกมิกโจโจ้ Channel นะครับ
สวัสดีครับทุกคน
ก็วันนี้เราจะมาดูสัตว์ประหลาดหายากกันนะครับ ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ pan ไปเลย
แช่แด
อ้าว
งเฮ้ย เขาถอดกางเกงแล้วครับ
เราถอดเกงอยู่แล้วครับอ้าวแล้วเรามาถ่ายอ้าวมาเจอ เลี้ยงเลี้ยง Channel นะครับโอ้โหหล่อมากเลยนะครับ
เลี้ยง Channel
Keykey Channel อยู่ที่รถอยู่นะครับกำลังถ่ายรูปนะครับจะไกลเราจะซูมไม่เห็นนะครับ อ้าวสัตว์พิเศษเราวิ่งไปแล้วครับ ชื่อน้องยูยูนะครับอันนี้เป็นประจำถิ่นนะครับหาไม่ได้ที่ไหนนอกจากที่นี่นะครับที่นี่ก็คือที่ไหนชลสิทธิ์นะครับเราอยู่ตรง <laughs> ทางรถไฟนั่นเอง Keykey Channel อยู่นู่นอยู่เลยครับเราจะมา pan ดูกล้องนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
กล้องอะไรนะแพนดูวิว
pan กล้องดูวิว pan ดูกล้อง อันนี้นะครับก็โชว์ทางรถไฟ <laughs> มีคนตบมุกกันด้วยนะครับถ้ามีคนตบมุก เรา pan มาคนเทียมเดินนะครับก็เป็น Keykey Channel นะครับจะไกลนิดนึงนะครับ
คีคี Channel
เขาเป็นก็เจ้าของกล้องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของ channel นี้ด้วย
ใช่ครับคีคี Channel นะครับ
อันนี้ ถือกล้องมาถ่ายรูปแล้วเดินรอมาเลยนะครับ pan มาเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ <laughs> อยู่ที่ช่องออมจิติวันนะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ lopburi อยู่ที่เขื่อนป่าสัก สิริ ฮะ ถ่ายรูปก่อนนะคะ แต่ข้างหลังก็คือทางรถไฟ อันนี้ก็คือหนูเอง โอ้ยร้อนมากอยากจะบอกว่าจะตาย เอาไป
มาดิมา
เอา
มึงได้กดถ่ายหรือเปล่า
ไม่รู้
อันนี้ตอนนั้น